สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ทางช่องของเราภูมิใจนำเสนอเจ้าวรนุช จะขโมยกินไข่นกเอี้ยงครับ เนื่องจากผมได้ นั่งดื่มกาแฟ อยู่ข้างๆร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ ตอมะพร้าวแห้ง นะครับที่ยอดเขาหักไปแล้วก็ สังเกตดูจะมีนกเอี้ยงอยู่คู่หนึ่ง นะครับ บินโฉบเฉี่ยวไปมา ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะเสียงนกเอี้ยงเนี่ยมันจะร้องแขวกแขวกไปด้วยนะครับน่าจะเป็นเหตุหนึ่ง ทำให้เกิด ปัญหาขึ้นมาผมก็เลยสังเกตดูที่ปลาย ตอ มะพร้าวแห้งต้นมะพร้าวแห้งต้นนั้นนะครับสังเกตดูให้ดีอ้าวมีหาง เจ้าวรนุชอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมครับ ผมก็เลย คิดได้ทันทีว่าเอาละเราจะต้องทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับเพราะว่านกเอี้ยงเนี่ยเขา จะ หวง ที่อยู่ หรือรังที่เขาวางไข่เอาไว้ นะครับก็สังเกตดูเอาเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ มีเจ้าวรนุชขึ้นไปหวังจะไปกินไข่นกเอี้ยง ผมก็เลยถือกล้องไปถ่ายนะครับถ่ายไปถ่ายมาถ่ายไปถ่ายมานะครับเป็นอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ นะ เพราะว่า คิดว่าน่าจะขึ้นไป หาอาหารอร่อยๆกินหรือเปล่าไม่รู้สุดท้ายก็นะ ตัดสินใจ โครมคราม เหมือนอย่างที่ภาพต่อไปนี้ที่จะเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับ นะสังเกตดูนะครับเขาจะทำอย่างไรต่อ จะทำอย่างไรต่ออย่ากระพริบตาครับ เขาปีนขึ้นไปตามลำต้นมะพร้าวครับไปเลยครับท่านผู้ชมครับ <laughs> นี่ครับ แหม นะครับไข่นก เอี้ยงก็ไม่ได้กิน